ขแมร์แน่มากไสช้างศึก U23 ชนเวียดนามสาย B ซีเกมส์ 2023 วันที่ 5 เมษายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา ณ สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลซีเกมจัดพิธีจับสลากแบ่งสายฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาสำหรับผลการจับสลากมีดังนี้ กลุ่ม A กัมพูชาเจ้าภาพ อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ ติมอร์เลสเต้ กลุ่ม B เวียดนามแชมป์เก่า ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ สปป.ลาว โปรแกรมการแข่งขันเป็นดังนี้ วันที่ 30 เมษายน เวลา 16 นาฬิกาไทยพบสิงคโปร์ วันที่ 6 พฤษภาคม 16 นาฬิกาไทยพบมาเลเซีย วันที่ 8 พฤษภาคม เวลา 16 นาฬิกา สปป.ลาวพบทีมชาติไทย วันที่ 11 พฤษภาคม 19 นาฬิกาเวียดนามพบไทย ทั้ง 4 นัดใช้สนามปรินซ์สเตเดียม รอบรองและรอบชิงวันที่ 13 และวันที่ 16 สนามมรดกเตโช